อืม ฉันจะแรป
เอาละเอาละเอาละและรอบต่อไปนั่นก็คือ
อ่าเอาละเอาละเอ๊ะเดี๋ยวรอบต่อไปแล้วเหรอเนี่ย
คิตตี้วอฟเฟิลสู้กับ เอดับเบิลยู
ว้าว
อี แชมป์
นี่เขาเรียกเราแล้วเหรอ ว้าวโคตรเจ๋งอ่ะ
เอาล่ะคิตตี้วอฟเฟิลเปิดแรปก่อนเลย
อ่ะ โย ไม่นะนั่นมันหมวกส้นตีนอะไรวะน่ะ มันก็อาจจะเท่ดีนี่ เพื่อมันดูเหมือนหมวกนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังเกี่ยวกาดเลยอ่ะ
เอ ดับเบิลยู อี แชมป์อย่าไปยอมเขานะครับแรปเลย
โยโย่ ล้อสไตล์ฉันเหรอ อืม มันก็ดี แต่ว่าผมของนางมันแค่สอง Robux เองเนี่ย แถมหน้าของนางมันโคตรจะ goofy อะเหมือนกับเด็กเนิร์ดเลยว่ะ เช็ดเคนี่แหละโคตรเดือด ดีเจ drop beat หน่อยดิ โย อ๋อ โอ้เพื่อน นายนี่ใส่แว่นจนมองไม่เห็นแล้วว่ะ คิดว่าฉันเป็นแค่เด็กเนิร์ดเนี่ยนะ นายมองไม่เห็นแน่ๆ
เอ ดับเบิลยู อี แชมป์ต่อรอบสองได้เลยนะครับ
เป็นท่าเดินที่โคตรจะโง่ เป็นการยิ้มที่โคตรจะแปลก แตกแหวกแนวนั่นคือสไตล์ของแก ซีรีส์กูฟี่อะ
เลือกโหวตแรปเปอร์ที่คุณชอบได้เลยนะครับ
โคตรเดือดอะโหโคตรเดือดเดือดสุด
ดับเบิลยู อี แชมป์ได้น็อกคิตตี้วอฟเฟิลไปสี่ต่อหนึ่งคะแนน
เจ๋งเป้ง
Hold on hold on hold on
เชด มาว่ามาว่าไหนดูคู่ต่อไปหน่อยสิจะแรปเดือดหรือเปล่า
และคู่ต่อไปนั่นก็คือ จอชสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสู้กับรีเพสเดลตี้ครับ
อย่างไรก็ตามแกมันโคตรจะหลอยถ้อยเลยเว้ย
เพื่อนนายกำลังแต่งแล้วเนี่ย ได้เว้ยพวก
เฮ้ยพี่ชาย ฉันไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนี้ด้วยซ้ำ ฉันสามารถที่จะชิล และก็นั่งได้ แรปของนายมันทำให้ฉันระคายเคืองไปทั้งตัว ฉันอาจจะไม่ฉลาดเหมือนกับคนคนนั้นหรอกนะ โอ้โห โอ้พูดแทงใจแบบนี้ตายดีกว่า
โอ้ไม่นะเพื่อน Yo hold on hold on hold on และคู่ต่อไปนั่นคือ Your Fab Bestie กับ Andy Boy
โว้โว้โว้แรปคู่ต่อไปมาแล้วมันต้องสนุกมากแน่ๆเลย เฮ้ยดีเจ drop beat ให้หน่อยเด้ เยี่ยม เมื่อนายไปโรงเรียน นายทำให้สระน้ำระเบิด
ดังตูมตามและตูมตาม
และทุกๆคนก็อาจจะคิดว่านายมีความผิดปกติทางเรื่องการโง่ และมันไม่คูลสักนิด
จบรอบของ
ถ้าหากว่านายไม่เคารพนับถือนายควรจะใช้บลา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 
Your Fab Bestie เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ Andy Boy ได้เวลาโชว์ power แล้ว
เลขอะไรเอ่ยที่นายสามารถนับได้สูงสุด เลขสองหรือไง และฉันก็ไม่กลัวแกหรอก แกทำให้ฉันนึกถึงพ่อด้วยซ้ำ แล้วทำไมถึงนึกถึงพ่ออ่ะ เพราะมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่แกนั้นหวังอยากจะมี
การแรปที่ดุเดือดกันเลยเชียว แต่รอบคู่ต่อไปก็คือเอ
เชดมาว่ะมาว่ะเหรอวะเนี่ยเฮ้ยเขาเรียกเราแล้วไอ้ไรแม่
ดับเบิลยู อีแชมป์กับ Your Fat นะครับ ดีเจเปิด beat ให้หน่อยดิ
<laughs> ไอ้ไม่มีพ่อ
โอ้โย
นี่ เนื้อนี้น่ะ ฉันเตรียมมาเพื่อนายโดยเฉพาะ
โอ้เฮ้ฉันมีชีสพับ ฉันให้นายนะ ก็กินมันสิ ฉันขอโทษด้วย เพราะนายเป็นรอนนี่ รอนนี่อะไรวะ ก็รอนนี่แม็กนะ
และ
ฉันต้องการกล้องเพื่อที่จะ replay replay ฉากที่นายแพ้อะดิ
Then something just snapped. Something inside of me. I didn't care anymore. I didn't care about being better than Kakarot. I didn't care about being a Super Saiyan.
ฉันไม่มีบาร์ ฉันติดอยู่บนดาวอังคาร ฉันชอบค่ะ น้ำหนักของนางมันมากกว่าโฟค่ะ
โอ้พระเจ้าดูน้ำหนักเธอซะก่อนสิ
ฉันก็เกลียดตัวฉันเหมือนกัน ฉันชอบ cowbell เพราะฉันเป็นวัว แม่วัวตัวใหญ่ที่อ้วนหนัก
เอาละครับผมตอนนี้หมดรอบของแซมมี่ต่อไปก็คิวคาวส์แล้วครับเบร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 โว้โว้โว้ดูเหมือนว่าคิวคาวส์เขาจะออกจาก stage เรียบร้อยทำให้แซมมี่ชนะไปนะครับ
ว้าวเชี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหายตัวไปได้ไงอ่ะ Yo hold on hold on และคู่ต่อไปในการแรปนั่นก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
Speedy Fox หกสิบหก สู้กับ AWE Champ ครับ
อ่าในสุด เขาก็เรียกแล้วที โอ้ดูเหมือนว่าคู่แข่งคนนี้เขาน่าจะน่ากลัวน่าดูเลยเนี่ย
เอาละครับผม Speedy Fox หกสิบหก
เริ่มแรปก่อนได้เลยนะครับของแกในตอนนี้ก็เหมือนกับขวดน้ำผลไม้ที่ฉันชอบอะโอ้เฮ้เอเรนโบแมน
โอเคสภาพ อ่ะโห้ยนายก็อาจจะเหมือนกับลิวบอย
ฉันจะกระจายสีของแกด้วยกล็อกอันนี้ลงบนพื้นทั้งหมด ให้หมด ให้หมด จนมันใสสะอาด บอกตรงๆว่าฉันไม่ชอบ G's like you so I'm spread หัวสมองของแกด้วยกริกลี่จบรอบของสปีดดี้แล้วครับ ต่อไปก็ AWE Champ บอกไปแล้วว่าฉันมันแบงค์พันเคเซอร์ แกโดนบาดเพราะไม่รู้ว่ามันเป็น paper แล้วฉันจะ whisper ไปที่หูของแก โย
เอาละครับผม Speedy Fox หกสิบหกได้เวลาโชว์เขาแล้วว่าคุณเจ๋งแค่ไหน
โว้โว้ยูริเพิ่งพูดไปเองนะแปลว่าชนะหรือเปล่าวะ ฉันจะตีตูดแม่แก from the back with this greasy อย่าเบิร์สมองของแก with this glicky
โอ้ยเชี่ย
Hold up นับเงินรัวๆจาก stack ฉันหัวเราะออกมาจากแบงค์ดูเหมือนว่านายจะร้องไห้ออกมาด้วยน้ำตา
นี่มันก๊อปปี้หรือเปล่าวะเนี่ย
แกเจอหมีแล้วแกก็โคตรจะกลัวเลยว่ะ
เอาละครับผมจบรอบเรียบร้อยแล้วนะครับได้เวลาโหวตแรปเปอร์ที่คุณชอบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรปโคตรดีเลยผมนี่ยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ
เอาละและ AWE Champ ก็ได้น็อก
<laughs> แรป เปอร์คิงอย่างฉันต้องชนะอยู่แล้วล่ะนะ
Speedy Fox ไป ด้วยคะแนน สี่ต่อ สาม คะแนน